สวัสดีครับ อยู่กับ บิ๊กยาเทเลอร์นะครับ กะ คลิปนี้สิพาพี่น้องลงเขาปักนะครับ เพราะว่า เขาเคยลงไปคลิปนึงแล้ว แต่ว่า แสงมันบ่ได้นะ มันนี้เขาก็สิ ลงให้ FC เมืองอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า เขาสิลงเกียร์ต่ำนะครับ ลงเกียร์ต่ำลงเขาปัก กะรถเฮาสิเป็นรถเบานะ 100%เลยสิเป็นรถเบา แต่ว่าขาขึ้นมารถเฮาสิเป็นรถหนัก นะครับข้างหลังผมวัยรุ่น ไวไฟ กะเส้นลง เขาปัก นู่นนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพา พี่น้องมาเบิงไปเมือง ว่าการลงเขานะครับ ข้างล่างผม แต่ว่า ผมสิใส่เกียร์ต่ำนะครับลงรอบเนี่ย เดี๋ยวสิลงเกียร์4รถเบานะพี่น้อง สิลงเกียร์4นะครับ สำหรับ มือใหม่เพิ่นบ่กล้าลงนะเขาปัก แต่ว่า มันสั้นเนาะเขาปักกันสั้นอีหลีพี่น้องสั้นแห้ง แต่ว่าถ้าเป็นรถหนักเนี่ยเขาสิลงเกียร์1นะครับผมว่าเกียร์1เกียร์2นะครับ1 2 3ก็อยู่กับความ ชำนาญแต่ละคนเนี่ย แต่ว่าก่อนลงเขาสิมาลงเวลาอยู่นี่นะครับสำหรับ รถบรรทุก ของเขาเป็น ไว้บรรทุกไฟนะครับ เดี๋ยวจะพา FC ลง เขาปัก การปฏิบัติ ใช้เกียร์ต่ำนะครับลงเพราะว่า ของเขา 100% เลยจะเป็นรถเบานะครับ หนักขึ้นเบากลับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเมืองนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพา <coughs> พี่น้องไปเมืองการลงเข้าปักนะครับ แต่วันนี้ เฮาสิลงเกียร์4นะครับ รถเบา รถเฮารถเบานะครับ ลงให้
ปลอดภัย
ความปลอดภัยแล้วก็มือใหม่เพิ่นถาม มันเพิ่นบ่กล้าลงเขาปากนะเพิ่นเพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่นถามว่า เจ้าลงเขาเกียร์หยังเพิ่นว่า ก็เลย มาเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่ง ถ้าปลอดภัยสุดเฮาผมว่าเกียร์4นะครับ ลงเกียร์4ชอบเบรกค้างเลยอยู่บ่
ค้างเหรอครับ
ลงเกียร์ 4แล้วก็ชอบเบรกค้างเลยก็ได้เด้อพี่น้อง
ค้าง
เพราะว่าหนึ่ง มันบ่ไหวนะเกียร์4พอดีผมว่า มันนี้เฮาเวลาเฮา แตะย่ำเบรก ลมมันก็สิบ่เบิดนะ แต่ว่า ลง6 5 6 6ก็ไวเด้ ถ้าเฮาย่ำเบรกดูๆลมก็สิเบิดนะครับ เนี่ยรถยางเอ้ยรถแป้งเพิ่นลงก่อนเฮาเมื่อกี้เพิ่น เนี่ยเฮาสิมาแซงเพิ่นแล้วนะ เพราะว่าเพิ่น ลงเกียร์2ครับ สงสัยปรับลงเกียร์1หรือยังบ่ฮู้นะ1กับ2ส่วนมากครับ1กับ2เขาลงกัน กับมันขึ้นอยู่กับจังหวะ ของเขาเจ้าคือกันนะ ขึ้นอยู่กับจังหวะแต่ละคนเหมือนกัน แต่ว่าของเฮานี่ ลง4ปลอดภัยสุดนะครับ ลงเกียร์4มื้อคืนเฮามานั่นโอ้ถอนต่อกัน มันฟังพุ่นมันเฮ็ดถนนนะ มันเฮ็ดถนนแล้วก็ มีเคสหนึ่งก็ รถเก๋งกับรถพ่วงมาเบียดตำกันเหลืออยู่เลนเดียวนะ มันนี่ก็ ไปบ่ได้ที่มันเนี่ย ติดรถติดยาวเมื่อคืน มันนี่เฮารถหนักขึ้นมาเนาะ ถอนต่อต้องสองเทื่อสามเทื่อพี่น้องเมื่อคืน <laughs> ที่ มันนี่งานเฮามาปักอีกนะเดี๋ยวแต่เบิ่งมือนะครับ มันหลุดมือ อันนี้เวลา สิ6 โมงแลงแล้วเนาะ
5:30
5 โมงกว่าๆเอาลงเขาปัก เกียร์4นะครับ รอบมันก็สิอยู่ขึ้นประมาณ
1,400 1,500
1,400 1,500นะครับ รอบ แล้วก็ ใช้ช็อปเบรกช่วย แต่ว่า มันใช้เวลาบ่โดนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าผมลงไปข้างล่างนี่ มันใช้เวลาจักนาทีนะผมลงไปนะเพราะว่าผมก็ว่า ระยะทางมันบ่ไกลนะ น่าจะประมาณ6กิโล น่าจะประมาณ6กิโลนิดๆนะ อันนี้เราลงเกียร์4ปล่อยไหลแบบไหลเรื่อยๆ สบายนะ แต่ว่ามื้อ ผู้เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ ถ้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิ กล้าลงอยู่มั้งลงเกียร์4เนาะ <laughs> ถ้าบ่กล้าลงก็มาขับรถบ่ได้แล้วมันก็ต้อง เคยเอาลงนะพี่น้อง ใช้ช็อปเบรกช่วย ลงสบายสบาย แต่ว่า เราไปเลียนแบบ ลงแบบ
เซียน
คือมืออาชีพเขาบ่ได้นะครับ
ลงแบบเซียน
เออ เขาเจ้าลงเกียร์ ลงเกียร์6เกียร์7เท่านี้ เราทำตามไม่ได้นะครับ <laughs> มันเสี่ยงอันตรายต่อเรานะ แต่ว่าความปลอดภัยสูงสุดเนี่ยผมว่าเกียร์4ครับสบายเลย ลงเกียร์4แบบ ไหลยาวๆไปเลย เราก็ รอแต่ ช็อปเบรกรอบ บ่ให้มันเกิน1,500เนาะ
1,400 1,500
รอบอยู่1,400 1,500
หรือว่าถ้า มันเหนืดก็ปล่อยช็อคเบรกเลยก็ได้ครับ ถ้าลงแนวก่อนลงเร็วหลายก็ เอาช็อคเบรกซอย
ถ้าเกิดมันรถบ่ทันไหลแม่นบ่
แม่นครับ
เราก็เคาะ ยกช็อปขึ้น
บ่ซั้นก็แตะคลัตช์ก็ได้แตะคลัตช์หน่อยหนึ่งช็อคเบรกก็หายแล้ว
แหน่เมื่อกี้บ่ขึ้นมาคือรถหลายๆคันเนี่ยเมื่อกี้ว่าไปยืนถ่ายบ่มีรถมาจักคันแหมโอ้ย ตอนไปยืนไว้ มันบ่ขึ้นพร้อมกันคือแบบจั่งนี้เนี่ย
โอ้ แล้วถึงม5บาทก็ทางขึ้นแล้ว
จังหวะมันบ่ได้นะ โค้งแม่ลูกคันนั้นน่าสิขึ้นเกียร์2ครับ ใจเย็นเลย บางคนเพิ่นก็จำหลุมจำโค้งได้เบิดซุหลุมเดะ การลงเขาปักธงชัย เพราะว่า ขึ้นลงซุมื้อนะ คือกันกับเราเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงเกือบซุมื้อนะครับ กับมื้ออื่นก็มาปักธงชัยอีกมันก็มาได้มาขึ้นนี่คือเก่า เหมือนแล่น กลับไปกลับมาซุมื้อนะครับมันก็ จำได้อยู่ โค้งจำเนินได้อยู่ โอ้รถผ้าใบบ่ลงเนี่ย
รถอันนี้ไง รถ ไอ้พาเหรด
รถพาเหรดบ่
แม่นที่มันลงมื้อนั้น ลงมื้อใดมื้อวานมื้อก่อน
น่าสิลมเบิดพี่น้อง ผมว่านะ หนึ่ง ลงมาลงเกียร์สูงแล้วก็ปล่อยไหลมาปล่อย อันนั้นมาไวเกินเอาบ่อยู่ แต่ว่านี่เราลงเกียร์4นี่ปลอดภัยสูงสุดนะ อันนี้สำหรับ
รถเบา
เราเด้ครับ
รถเบา
แต่ว่าผู้อื่นเขาก็บ่รู้คือกันว่าเขาสิลงเกียร์หยังอันนี้สำหรับผมนะ สำหรับผมนะผมลงเกียร์4ครับ แต่ว่าฝั่งขาขึ้นเด้อพี่น้อง ซ่อมถนนเด้อ ปิดอยู่เลนเดียวครับ ถ้าผู้ใดขึ้นมานี่ก็ให้ทางกันนิดนึงนะ ขึ้นมาคือเมื่อคืนน่ะโอ้บ่ไหวอะ เบียดกันเข้าเบียดกันอันนั้นเนาะพี่น้องเบียดกันเข้าอะ ถอนต่อกัน แถวยาวเหยียดเลยเนี่ยนี่เนี่ย อีกแล้วเนี่ย
โอ้ยตายแท้มื้ออื่นนี่ถอนอีกแล้วนี่
เออ มื้ออื่นเฮามานี่ถอนอีกแล้วนี่
ถอนอีกรอบถอนอีกรอบ
เดี๋ยวมื้ออื่นที่มาถ่าย คลิปให้เบิ่งนะครับ ขึ้นหนึ่งพิเศษตอนกลางวัน <laughs> คือ เมื่อคืนผมขึ้นมาน่ะหนึ่งพิเศษอย่างเดียวนะครับเกียร์หนึ่งพิเศษเกียร์เดียวนะครับ ขึ้นมา เพราะว่ามันขึ้นมาบ่ได้ มันเบียดกันเข้านะ รถน้อยก็บ่ยอมรถใหญ่รถใหญ่ก็บ่ยอมรถน้อยเมื่อคืนก็มา เบียดกัน ต้องได้เอิ้นประกันบัดนี้เอิ้นประกันก็จอดปิดถนนไว้ มันรถตามหลัง มาบ่ได้บัดนี้มันเหลืออยู่เลนเดียวบัดนี้ต้องรอให้เขาเจ้าขยับออก ให้ทางกันไว้ดีที่สุดเพราะว่า มันเหลือเลนเดียวนะ
สรุปว่าขึ้นยามมื้อเว็นดีกว่าอีกนะ
อ่ะ
ขึ้นยามมื้อเว็นดีกว่า
อืม
ยามมื้อคืนบ่ไหวดอก เรื่องนั้นนี่
ยามคืนเมื่อคืนก็ขนาดเที่ยงคืนยังรถบักหลายเนาะ อันนี้เราล้อมันสูงเราก็ชอบไว้
ชอบเหยียบเบรกนะ
เหยียบเบรก แบบ บ่ต้องไปเหยียบจับนะเบรกเพราะ แบบแต่เลี่ยๆนะครับ เพราะว่า มันสิดูดเองมันน่ะเบรก EXZ 360นะครับรถที่เราขับอยู่นี่ Isuzu EXZ 360
บอก
นี่ ถ้าเมืองเซ็ตฟังพู้นก็ว่าเดี๋ยวสิมารื้อหม้องนี้บัดนี้ แต่ว่า ติดขาลงบ่ปานใดเดะแต่ว่าติดขาขึ้นนี่ติ การลงเขามันก็ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล คนที่ชำนาญ รถ ชำนาญเส้นทาง ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล ถ้าว่าเปรียบเทียบเสมือนกันว่าลง มันเปรียบบ่ได้นะครับ บางคนเขาเจ้าก็เก่งเนาะ แต่ว่า บางคนเขาก็ ฟ้าวลงให้มัน ฟ้าวไปนะ แบบฟ้าวลงให้มัน แบบลงไวนะ เขาคิดว่าเขาเอารถเขาอยู่นะ แต่ผมน่ะบ่ฟ้าวนะครับก็ลงไปเรื่อยๆลงเกียร์4พอ ก็ระยะใช้เวลาก็ บ่โดนนะครับ เพราะว่าระยะมันลงมานั่นครับ6 กิโล อันนี้ก็สิเป็นเนินสุดท้ายแล้วเนาะ นี่เป็นเนินสุดท้ายแล้ว คนที่เพิ่นเก่งเพิ่นก็ลงเกียร์สูงได้นะ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนำเด้อครับ สำหรับ คนที่ยังบ่ทันเคยลง น่าสิกล้าลงแล้วล่ะเพราะว่าลงเกียร์4นั่น ใช้ช็อปเบรกแล้วก็ เบรกตีนแหน่ ช็อปมือแหน่ เอาอยู่ครับ เดี๋ยวใช้เวลาประมาณ
10
ตอนนี้
กว่านาที
15 นาทีแล้ว16 นาทีครับ ลงมาเราก็เปลี่ยนเกียร์เลยครับ ขึ้นเป็น 7 มานี่เกียร์ 8 มานี่เขาก็เรียงรอบเอานะครับว่า วิ่งไม่เกิน 60 ซะนี่นะเขาก็เรียงรอบเอา 55 หรือ 57 กะโอเคครับผม สวัสดีครับ